สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรี ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ สำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ ตอนนี้ก็8:30แล้ว ผมก็ กำลังจะเตรียมตัวเดินทางไปกทม โอ้ย ทุกคน ผมจะได้กลับกรุงเทพแล้ว วันนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเล่นที่สมุทรปราการนะฮะ ก็ฝากทุกคนนะฮะชาว FC ชาวกรุงเทพนะฮะเป็นกำลังใจมาเป็นกำลังใจให้กับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็วันพรุ่งนี้ก็จะเล่นงานลอยกระทงที่นครสวรรค์นะโอ้โห ตอนนี้บรรยากาศนี่เรามาอัปเดตสถานที่แลนด์มาร์คห้องซ้อมของสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันบ้างนี่นะฮะ ว้าวพี่ๆก็เร่ง speed ให้เสร็จตามกำหนดก็คือเดือนกุมภาพันธ์อันนี้ห้องซ้อมนะครับ ว้าวห้องซ้อม ตอนนี้รถแห่หน่วย2ก็มาจอดไว้แล้วนะครับ วันนี้มีงานที่ไหนรถแห่หน่วยหนึ่งน่าจะไปงานแล้วนะเมื่อวานนี้ผมไปงานรถแห่หน่วยหนึ่งนะโอ้โหเยอะมากเลยนะครับพอๆกับหมอลำเลยนะฮะสาวน้อยไปที่ไหน ก็ FC แฟนคลับก็ตามไปนะฮะเมื่อวานนี้ได้คุยกับแม่เจ้าภาพเนาะ ปกติเล่นอยู่3 ชั่วโมงนะครับเมื่อวานนี้เริ่มเล่นบ่าย 3แม่เจ้าภาพให้เลิกก่อนเวลา มันต้องเล่นบ่าย 3เลิก6 โมงเย็นใช่ไหม แล้วแม่เจ้าภาพบอกให้เลิก5:30ให้เลิกแล้ว แล้วก็เดินเข้าไปถามแม่นะเอ้าแม่แม่ทำไมเลิกเร็วจังวะจะคุ้มเหรออุ้ยไม่เป็นไร เดี๋ยวคนมันจะตีกันละวะไม่รู้มันมาจากไหนกันเยอะแยะมากมายเนี่ยมันเริ่มเมามันก็เริ่มจะตีกันแล้วมันพอดีเป็นสถานที่ของสารวัตรเขาอ่ะเรามายืมเขาใช้สถานที่แบบจอดเล่น พอแห่รอบหมู่บ้านแล้วก็จอดเล่นเนาะให้มันเดี๋ยวมันจะตีกันไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวจ้างใหม่เดี๋ยวปีหน้าจ้างใหม่จ้างใหม่เดี๋ยวถูกหวย ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวจ้างทุกคณะเลยคณะเล็กคณะใหญ่วงเล็กวงใหญ่รถแห่เล็กรถแห่ใหญ่จ้างหมดเลยว่ะ เอาพอแค่นี้แหละว่ะไม่เป็นไรแม่ไม่ซีเรียสแม่สนุกแล้ววันนี้โอ้โหประทับใจเต็มที่เลยแม่ประทับใจมากสนุกมากว่ะให้พวกมันให้อะไรนะขออนุญาตใช้คำพูดเนาะให้พวกมันคันคันกันก็พอแล้วว่ะ อะไรประมาณนี้อุ้ยแม่เจ้าภาพเขาแบบดีมากๆเมื่อวานนี้เจ้าภาพเนาะที่เขาหามาแล้วก็คืนก็มีลำซิ่งด้วยนะครับแม่บอกว่าเดี๋ยวมันจะตีกันแล้วให้หยุดแค่นี้ก่อนแม่สนุกมากพอแล้วว่ะแม่เป็นคนจ้างใครจะว่ายังไงก็ช่างว่ะแม่เป็นคนจ่ายตังค์ว่ะ ให้มันคันก็พอ <laughs> คุยกับแม่เจ้าภาพที่เมื่อวานนี้สนุกมากเลยนะครับที่บ้าน เกิ้งใช่ไหมจังหวัดมหาสารคามนะฮะ โอ้ ได้ดูแล้วแม่ไอเราก็กลัวแบบไม่คุ้มเนาะมันไม่ครบ3 ชั่วโมงนะบอกอ้าวเลิกแล้วอ่ะ ก็ขอบคุณเจ้าภาพเมื่อวานนี้มากนะครับขอบคุณมากจริงๆก็คือ แม่เขาเห็นเนาะว่าคนมันจะตีกันแล้วถ้าตีกันแล้วก็จะปัญหาเยอะอะไรประมาณนี้เดี๋ยวมันจะไปพานงานตอนเย็นนะครับเพราะว่าตอนเย็นมีลำซิ่งนะครับแม่เขาก็เลยตัดสินใจให้เลิก นี่นะฮะ <laughs> แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะเมื่อวานนี้ได้นั่งคุยกับแม่เจ้าภาพ แล้วก็ มี FC หลาย ๆ คนนะครับ มาสอบถามราคาว่า <coughs> ว่ารถแห่ราคาเท่าไหร่นะครับ เมื่อวานนี้ก็แจกเบอร์แจกอะไรไปโอ้3-4เจ้านะฮะที่เขามาขอ เบอร์โทรขออะไรผมก็ใส่เสื้อสาวน้อยผมก็หันหลังให้เขาเลยเนาะนี่ครับเบอร์โทรอะไรประมาณนี้นะครับ ทุกคน ก็ประมาณนี้ที่เป็นงานรถแห่นะครับ แล้วก็FC หลายๆคนนะฮะที่รู้จักช่องดีเลิศประเสริฐศรีฮะก็มาทักทายหลายๆคนเลย10กว่าคน20 10กว่าคนได้นะ ผมก็โอ้ยดีใจ นะครับ แล้วก็ FC บางท่านก็มาเห็นคลิปก็เลยขับรถมอเตอร์ไซค์มาดูถ่ายคลิปถ่าย MV เมื่อวานนะครับ ที่สะพานไม้แกดำนะฮะก็ ดีก็โอเคนะฮะก็แบบเอ้ยดีใจว่ามีคนรู้จักเราแล้วก็มีคนตามมา แล้วก็ท่านนายกเขาก็บอกว่า เนี่ยเดี๋ยววันที่28 นี้นะ28 พฤศจิกเนี่ยแล้วก็จะจ้างรถแห่หน่วยหนึ่งมาเล่นอยู่ตรง สะพานไม้แกดำเลย ก็วันพรุ่งก็วันมะรืนนะฮะก็รถแห่หน่วยหนึ่งก็ไปเล่นอยู่ที่เราไปถ่ายทำ MV <laughs> เป็นเรื่องเลยแบบบังเอิญมากๆเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยว ผมนะ ก็จะเดินทางละนะก็ไม่รู้จะถึงกรุงเทพตอนไหนนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะฮะขอบคุณทุกกำลังใจ นะครับ ที่มอบให้กับช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ นี่ใครคิดถึงบรรยากาศนะครับยูทูบเบอร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะ วันปิดวงนะ ก็จะมา ถ่ายคลิปถ่ายอะไรก็อยู่ที่โดมบ้างบ้านบ้าง หลังบ้านบ้างหน้าบ้านบ้าง ทุกพื้นที่ของ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็เป็นพื้นที่แบบถ่ายทำยูทูบเบอร์ของลำเพลิน Official นะครับ เนี่ยแต่พอออกงานกันละนะครับ ทุกคนไปงานมันก็จะเงียบๆประมาณนี้ นะครับเนี่ยเราจะเงียบๆประมาณนี้ อากาศดีนะครับ วันนี้อากาศดี อากาศดีมากนะครับ เนี่ยนะ ก็นี่แหละฮะความสุขของเหล่าหมอลำนะครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ความสุขของ FC นะฮะเมื่อได้ ชมคลิปของลำเพลิน Official ทุกๆช่องนะฮะก็จะมีความสุขนะครับ แล้วก็จะรู้อะไรทุกๆอย่างนะครับ บางท่านก็อยากจะมาเที่ยวสำนักงานเนาะ อยากจะมาเที่ยวสำนักงานอยากมาเห็นสักครั้งหนึ่งมาถ่ายรูปมาเช็คอินอะไรประมาณนี้นะฮะเราก็ต้อนรับเนาะแต่มาในเวลากลางวันจะดีกว่านะฮะมาเที่ยวมาอะไรได้นะฮะมาดูอย่างเงี้ยนะฮะ โดยแต่แนะนำให้มาวันที่เป็นฤดูกาลเนาะศิลปินของเราก็จะอยู่กันเยอะมากเลยนะครับ อยู่มาเยอะอยู่ซ้อมอยู่อะไรหลาย ๆ อย่างเนาะยิ่งฤดูกาลหน้าเนาะจะมีหมอลำสองคณะนะสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับโอ้ ดูซิว่าความยิ่งใหญ่อลังการของสาวน้อยในฤดูกาลหน้าปี 67 จะเป็นยังไงก็ฝาก FC ทุกๆคนนะฮะเป็นกำลังใจให้กับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ราคาจ้างก็อยู่ที่ 220,000 250,000 นะครับเป็นหมอลำ น้องใหม่ที่มีคิวงานก็ตอนนี้ก็คิดว่า100 กว่าคิวงานแล้วแหละนะมีคิวงาน100 กว่าคิวงานเป็นหมอลำที่ยังไม่เปิดวงแต่มีคิวงานการันตีโดยบอสโจยูเมนินแล้วก็เฮียหน่อยนะฮะก็ เป็นอะไรที่แบบว่าอุ้ยเรามา เราตื่นเต้นกันมากนะครับกับหมอลำน้องใหม่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะฮะรวมไปถึงรถแห่ลำเพลินเต้ยเสด็จหน่วย1และหน่วย2โอ้โหแล้วก็เสด็จแบนนะฮะก็มีอะไรที่ให้เราได้ตื่นเต้นตลอดเวลานะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะที่เป็นกำลังใจให้กับ ผลงานของเรานะนี่ครัวก็ว่างละ <laughs> ห้องครัวก็ว่าง แม่วานอยู่คนเดียวเป็นไงเหงาไหม
ฮะ
เหงาไหมอยู่คนเดียว
เหงาอยู่
เนี่ยผมอยู่กับแม่วัน2 คนมา2 คืนแล้วนะครับ อยู่2 คนมา2 คืนโอ้ได้กล้วยไปกินละขอกล้วยเลยนะ
เอาเลยเอาเลย
เอาไปกินบนรถ
เออจะเอาเลย
กล้วยไหว้
ยังดียังมีกล้วยอยู่
กล้วยไหว้พระพิฆเนศ
อืมกล้วย
กล้วยศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวผมไปละ
เอา
โชคดีนะ
จะไปแล้วเหรอ
<laughs> ไปแล้ว
จะมีเพื่อนเหรอ
ว้ายคนเดียวทำงานคนเดียวเดินทางคนเดียว
บ่า
ไม่เป็นไร
โชคดีโชคดีเดินทางปลอดภัยสวัสดีค่ะ
ได้สวัสดีครับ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 
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยเนี่ยอยู่กับแม่วัน2 คนนะฮะ อยู่2 คน แล้วก็มีพี่ๆนะครับที่ดูแลโดมก็อยู่ด้วยนะครับก็ เมื่อคืนก็นอนหลับฝันดีครับอากาศกำลังดีเลยโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจเป็นกำลังใจให้กับช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับสวัสดีครับ